สวัสดียายลองนะยายลองชาแนลยายลองสวนพริก ลุงวุฒิสวัสดีเด้อ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาทักทายยายจูน ลุงวุฒิคนเดิมสู้ๆขอบคุณค่ะสู้ๆค่ะ ขอบคุณเด้อที่เข้ามาทักทายยายจูน สู้ๆค่ะลุงวุฒิสู้ๆค่ะ สู้ๆค่ะ น่ารักจังเลย ขอบคุณนะคะ มาทักทายยายจูนก็ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณค่ะขอบคุณกำลังใจ ขอบคุณ ขอบคุณทั้งสามล้านดวงตา ขอบคุณมากมายค่ะ ที่เป็นกำลังใจให้ยายจูนค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะ สงสัยพี่รองไปแล้วลุงวุฒิพี่รองไปแล้วพี่รองไปขึ้นเวทีแล้วค่ะ พี่รองสวนพริกไปขึ้นเวทีแล้วสวนพริกยายรอง สวนพริกยายรองขึ้นแล้วยายสวนพริกยายรองบอกจะขึ้นฮะจะขึ้นสี่ทุ่ม สงสัยไปแล้วค่ะ ขอบคุณห้าดวงตานะคะ ขอบคุณ ห้าดวงตา ขอบคุณมากๆ ทักทายได้ค่ะ